นี่นะโอเคชุดสเตอร์หน้าหลัง สเตอร์หลัง ตัวนี้กี่ฟันนะ
41ครับ
41ฟันหน้า14ฟัน
ใช่ครับ
Jomthai โซ่อาร์ตอนแรกว่าจะเอา Jomthai มันหมด ก็เลยอ่ะ RK เหมือนเดิมก็ได้เพิ่มกันตัง500 บาท ก็อายุการใช้งานอาจจะดีกว่าหน่อย ชุดนี้เท่าไหร่นะ
2,790ครับพี่
2,790บวกก็ติดตั้ง350ก็3,000 กว่าบาท
อันนี้ด้วย
ครับผมสวัสดีครับผม พบกับเราจองแมงแปะRiders นะครับผม ก็วันนี้ จะ ไปทำการเปลี่ยนโซ่อีกแล้วครับท่าน โซ่ชุดนี้เปลี่ยนมาเมื่อตอนที่ 46,000 โลเมื่อสัก8 เดือนที่แล้ว เป็นโซ่ RK สเตอร์ Jomthai โซ่ RK แล้วก็สเตอร์หน้า Jomthai ตอนนี้ก็เกิดอาการก็ตาย อีกแล้วเสียงดังแบบกรกกรักกรกกรักกรกกรักเลย ซึ่ง โดยอายุมันก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 โล ก็ถึงเวลาที่ต้องไปทำหรือต้องเปลี่ยนมาแล้วล่ะ เพราะไม่งั้นมันเสี่ยงไปละเสียงมัน ข้อมันตายแล้วก็มัน ตั้งโซ่จนเป็นขีดเกือบสุดท้ายแล้วอ่ะจนช่างก็บอกว่าตั้งไม่ได้แล้ว แต่ว่าโดยอายุมัน 20,000 โลได้แล้วแหละ เพราะผมใช้รถเยอะผมใช้รถวันหนึ่ง100 โล แต่ว่ามันเร็วไหมสำหรับ8 เดือนนี้ก็ไม่เร็วนะเพราะ 80,000 โล การรักษาบำรุงผมก็รักษาปกตินะ ผมก็รักษาแบบ ล้าง เคลือบโซ่เดือนละ2 ครั้งนะไปศูนย์ล้างเคลือบโซ่เดือนละ2 ครั้ง แต่ว่าโดยที่ปกติผมชอบขี่แบบลุยฝนลุยน้ำ ก็เลยอาจจะทำให้มันเสื่อมสภาพไวกว่าปกติเพราะเราใช้เป็นคนใช้รถตวน โอเค ไปกันเลย ก็เดี๋ยวว่า จะไปเปลี่ยนตรงแถวอ่อนนุช เป็นเพจชื่อว่า โบ๊ทโซ่สเตอร์ ร้านนี้เป็นร้านถือว่าดังไหมดังนะถือว่าดัง ถือว่าเป็นร้านดังเลยล่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นทำเป็นร้านที่ทำโซ่อย่างเดียวเลยเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์อย่างเดียวเลย เคยไปทำมาครั้งหนึ่งแล้วไปครั้งแรกเลยครั้งแรกนู้นเลย EP แรกเลยเปลี่ยนโซ่สเตอร์ EP แรกเลยชุดนั้นใช้ของโซ่สเตอร์ Jomthai ครั้งนี้เดี๋ยวไปดูราคาก่อนเอาประหยัดแล้ว นี่ใช้ RK มาแล้วนะ นี่ก็ลอง RK แล้ว RK แล้วก็ อายุ 20,000 โลอยู่ดีแหละ Jomthai ตอนนั้นก็ประมาณ 20,000 โลเหมือนกัน มันก็อยู่ที่บำรุงรักษานั่นแหละผมก็ใช้งานเยอะใช้รถเยอะ โอ้เนี่ย ไม่รู้ทุกคนได้ฟังได้ยินเสียงไหมนะเนี่ย เสียงมันดังตกตักตกตักตกตักโอ้โหอันตรายมากเลย เนี่ยถ้าฟังดีๆได้ยินเสียง เสียงมันดังมากดังน่ากลัวมาก รถผม2นี่เข้าปีที่3ก็ประมาณว่าใช้โซ่ปีละชุดเลยปีละชุด เดี๋ยวว่าจะดู ชุดที่ไม่แพงมากแล้ว เพราะยังไงก็ 20,000 โลอยู่ดี Jomthai ก็ 20,000 โล RK นี่ก็ 20,000 โล บางคนใช้เก่งๆนะผมสอบถามกันมาคุณเขาใจเก่งๆกัน 3-4 หมื่นโลก็ยังไม่โซ่ไม่เป็นไรเลย ก็โอเคก็ดีมาก ก็ถือว่าบำรุงรักษาดีมาก แต่เราก็บำรุงรักษาไม่ค่อยได้ดูแลมากเท่าไหร่หรอก ด้วยความที่ใช้รถทุกวัน โอ้กลิ่นกาแฟหอมมาเลย โอ้ดูเขาจอด สุดยอด โอเค ไปกัน เนี่ยเลยไม่กล้าขี่เร็วเลย ดูดิฟังเสียงดิ โอ้โห เสียงโคตรน่ากลัว นี่ขนาดผมใช้ RK นะ แต่ก็มันอยู่ที่การใช้งานมันไม่ได้อยู่ที่แบรนด์ไม่ได้อยู่ที่แบรนด์ยี่ห้อก็แบรนด์ก็มีส่วนนั่นแหละ แต่ผมว่า Jomthai ผมก็ลองแล้ว ก็ 20,000 โลเหมือนกัน Jomthai X Ring อันนี้ปัจจุบันนี้RKO Ring ก็ประหยัดหน่อย RKX Ring ไม่ไหวราคาแรงมาก โอ้รถไฟฟ้าใกล้จะเสร็จแล้ว สายสีเหลืองนะสายสีเหลืองใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้แล้วติดอะไร โอเค มันอยู่ ถึงอ่อนนุชแล้ว ร้านก็อยู่ตรงอ่อนนุช32/1มั้ง รถเขาเยอะดีจริงๆ โอ้ อะไรของเขาเนี่ย นี่ชุดเนี้ยชุด RK เนี่ยเปลี่ยนตรงโชว์พาวนี่ไง เนี่ยโชว์พาวอ่อนนุชเนี่ย นี่ร้านนี้เลยอ๋อร้านปิดวันนี้ เดี๋ยวนี้เราจะไปเปลี่ยนเป็นร้าน โบ๊ทโซ่สเตอร์ อยู่ขวามือเนี่ยรู้สึกจำได้ โอ้ เสียงดังโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย 31/2 ไม่ใช่ 32/1 นี่ไง 31/2 นะร้านซอยอยู่ตรง 31/2 นี่ อยู่สุดซอยเลย 31/2 สุดซอย นี่ โบ๊ท SP Rocket มายังไม่รู้ยังไม่มาเหรอ ไหนว่ามาแล้ว นี่ ร้านมีป่ากล้วยด้วย ก็โทรนัดไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยว รอเจ้าของร้านก่อน อันนี้สภาพก่อนทำนะทุกคน ก่อนทำ นี่สภาพก่อนทำนะทุกคน ดูสนิมก็กิน อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับพี่ คือเจ้าของร้านเลย โวต
ดูเป็นประมาณไหนดีครับพี่ อันนี้เดิมพี่น่าจะเป็นโซ่ RK นะ
ใช่โอเคมา
แต่สเตอร์หลังแหลมพี่แหลมเปียวเนาะสเตอร์หน้าก็ไม่น่าจะเหลือละ
น่าจะไม่น่าจะรอดใช่
ไม่น่าจะไหวละครับ
สรุปแล้วเอา เหมือนเดิม RK สีเดิมแต่เตอหน้าหลัง Jomthai
เดี๋ยวพี่นี่กัน เดี๋ยวเสียงมันเข้ากล้อง
เรียบร้อย ครับผมเดี๋ยวมาดูโซ่เก่ากัน ข้อตายไปกี่ข้อไม่รู้ หนึ่ง นี่ข้อหนึ่ง สอง นี่ ประมาณ 2-3 ข้อ นี่ แข็งโป๊ก นี่สภาพก่อนเปลี่ยนนะ ก่อนเปลี่ยนโซ่สเตอร์แหลมเฟี้ยวเลย โอเค นี่นะโอเคชุดสเตอร์หน้าหลังสเตอร์หลัง ตัวนี้กี่ฟันนะ
41ครับ standard
41 ฟันหน้า14 ฟัน
ใช่ครับ
Jomthai โซ่อาตอนแรกว่าจะเอา Jomthai มันหมด
หมด
ก็เลยอะ RK เหมือนเดิมก็ได้เพิ่มกันตัง500
เกลี้ยงเลย
บาท
ใช่ครับ
ก็อายุการใช้งานอาจจะดีกว่าหน่อย ชุดนี้เท่าไหร่นะ
2,790ครับพี่
2,790 บวกก็ติดตั้ง 350 ก็
ใช่ครับ
3,000 กว่าบาท
ครับอันนี้พี่ คือมันไม่เข้าคันนี้พี่นึกออกไหม
โอ้สวย
ครับพูดนะ
เอียดเมียมาซื้อ
เอาแอร์บีเอ็มมาซื้อเหรอพี่
ไม่งั้นเมียด่าอีก3 วัน
นั่นน่ะดิพี่ 5%
<laughs> ไม่สวยเลย
บอกราคาเต็มก็โดน
นี่สภาพจะเตอหน้าอันเก่าล้มไปคนละทางเลย
เนี่ยพี่ มันก็รองรับได้ถึง 650 ซีซีแล้วไงพี่ ก็คือซึ่งรถพี่อะเนาะสบายเนาะเหลือๆแต่ถ้า X Link อะบางทีมัน 750 750นี่ก็ ไฟ ABS โชว์
นี่สเตอร์เก่าแหลมเฟี้ยวเลย อันนี้ร้านก็ใส่42ฟันมาให้ ของเดิมมัน41ฟัน
ครับ
เปลี่ยนเป็น41ฟันเหมือนเดิมแล้ว ของใหม่ ชุดเก่า เตอร์ใหม่ เตอร์ใหม่ ในกล่องจะมีสติ๊กเกอร์มาให้ แล้วก็ใบรับประกัน
ใช่ครับ ผมขอฟังนอกครับ
นี่ใบประกัน 23 อะไรไม่รู้ เลือกเป็นสีเดิม สีเดิมรักษาง่ายสุดแล้ว สีตรงสีทองอะไรก็ สุดท้ายมันก็ออกมาเป็นสีเงิน ของล็อกพอดีเป๊ะ ของโบ๊ทก็จะใช้เป็นหมุดย้ำ
ใช่ครับ อันนี้ก็พี่เก็บไปแล้วนะ
ไม่อาพี นี่ก่อนที่จะทำการย้ำหมุด
พอเราใส่ 41 ใช่ไหมพี่ พอเราใส่สเตอร์เดิมตรงสเปคอะครับ มันก็จะแตกต่างจาก42ตรงที่ว่า
ที่ยังไม่บอกอะไรแรงต้นแรงปลาย
พี่ดู mark สเตอร์มันจะสวยมากเลย
เออใช่
คือระยะมันจะอยู่ในระยะที่พอดีเป๊ะเลยพี่เห็นปะ
ใช่ไหม
เนี่ยพอเราใส่ 41 ใช่ไหมครับหน้า 14 มันก็จะมีระยะตั้ง
ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ครับก็คือหางปลาสามารถดันเข้าสุดสุดมันก็ดีตรงที่ว่า ออกตัวดีกว่าครับแล้วก็เวลาพับโค้งมันก็พับได้ง่ายกว่า แต่จริงๆก็แล้วแต่คนชอบเลยพี่เรื่องฟันอ่ะ
อันนี้ตอนนั้นไม่ได้รู้เลยว่าเขาเลือก 42 เนี่ย
ใช่แต่บางคนแบบว่า พี่ผมอยากได้เดิม
เลย จะได้ผ่านไปเลยทุกยาวเลยทุกสายทุกเช้า
ประแจไปหวดเข้ากล้องพี่งานเข้าอย่างเงี้ย ใช้กันเยอะเหมือนกันนะพี่โซนี่ตัวที่พี่ใช้อะ
มันคมดีมันได้เลนแต่ว่า
คมไหม
ถ้าจริงแล้ว biker ใช้ GoPro กันเยอะ
ใช่มันสะดวกมั้งโบ๊ทว่า
แต่ GoPro มันแบน
โบ๊ทเองโบ๊ทก็ใช้ GoPro เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าโซนี่ผมขายโซนี่ด้วยไง
อ๋อพี่ขายโซนี่
ขายโซนี่กันเลย
เขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์
ได้จัดไม่เราตัด ราคาถูกเรามันถูก
แต่มันคล้ายๆกันไหมอารมณ์อ่ะ
อารมณ์อันนี้มันจะเวลาติดหมวกมันจะยาวมั้งล่ะมันยืด ก็เลยถามว่า
แล้วพวก action อ่ะพี่
action อันนี้กันสั่นดีกว่า แต่ก็ไม่ได้โจมตีเขานะแต่ว่า
จากการใช้งานจริงใช่ไหม
ตัวนี้มันไม่โตตลาดมันไม่โตลูกค้าก็หา GoPro
ใช่ GoPro มันเนาะ
มันย้ำเสร็จแล้ว
ใช่
ย้ำแค่แรงมือนะแรงพอดีโบ๊ทก็ทำทุกวันก็รู้มือ
ใช่ครับ นี่เดี๋ยวผมตั้งโซ่เดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว รับประกันตัวสินค้าก็คือเนี่ยครับ พวก roller ด้านในนะครับแล้วก็เพจด้านในเพจด้านนอก นะฮะแล้วก็พวก pin ด้านในเงี้ยถ้าเกิดว่ากรณีมันแตกมันหักมัน
เกิด
เสียหายจากการใช้งานครับสามารถเคลมเส้นใหม่ได้
ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่อุบัติเหตุ
ใช่ไม่มีอุบัติเหตุแต่ว่าก็จะมีข้อยกเว้นก็จะมีตรงที่ว่าโซ่ยืดสนิมขึ้นข้อต่อตายสีซีด O-ring ฉีกขาดพวกนี้จะอยู่นอกเหนือการรับประกันครับจะอยู่ที่การดูแลรักษาของลูกค้าและเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ
น้อย เราก็ไม่ค่อยเคลมหรอก
ใช่
ก็หาเต็มแล้วเพราะมัน
ใช่ครับใช่ครับ
หมดอายุก็เปลี่ยนใหม่ราคามันก็ทิ้งไว้นี่แหละ
นอกจากตัวสินค้า
ทำการตั้งโซ่ให้เรียบร้อย
แล้วก็ที่โบ๊ทเจออีกเคสหนึ่งนะพี่ที่
เสร็จเรียบร้อย เจอหน้าเจอหลัง Jomthai โซ่ RK 41 วัน สวยกิ๊บ ก็ขอให้ใช้ได้สักปีหนึ่ง2 กิโล รักษาเอา โอเค โอเคก็ สำหรับวันนี้เป็นการมาเปลี่ยนโซ่ ก็ได้โซ่ใหม่ไป ตอนแรกตั้งใจไปเอา Jomthai 2,100 กว่าบาท กลายเป็นว่า Jomthai หมดก็เลยเอา RK แต่ว่ามันต่างแค่500 กว่าบาท Jomthai ก็เป็น RK ไปก็ได้ของเดิม RK ก็ เรียบร้อยสำหรับโซ่ใหม่ นี่คือ เปลี่ยนโซ่ใหม่เรียบร้อย ได้ RK 520แล้วก็โซ่หลัง41 ฟันของเดิมแล้วก็โซ่หน้าซับเสียง14 ฟัน โอเคกลับกันเลย โอเค
เดี๋ยวพี่ลงคลิปเสร็จพี่แท็กมาให้โบ๊ทก็ได้
โอเคเดี๋ยว
ขอแชร์ลงเพจหน่อย
ไปตัดหน่อยโอเค
พี่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณหนูดีครับ เอา ยังไง โอ้ยเสียงหายไปแล้ว เสียงหายไปแล้ว เดี๋ยว โอเค เสียตังค์กันเรียบร้อย สรุปได้โซ่ RK 520ยอด ทั้งหมดมัน 3,140 บาท ค่าติดตั้ง350ค่าของมัน 2,750 โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้ เปลี่ยนโซ่ Z400 Ep3 นะชุดที่3แล้ว รถผมกินโซ่ปีละชุดเลย วันนี้วันที่28พอดี28เดือนกุมภาพันธ์ปี65ก็พูดวันที่ไว้ จะได้ไม่หลงวันที่ โอเค ก็ดูว่าเส้นนี้จะได้อีกกี่โล ผมตั้งไว้ก็หลักๆผมก็ 20,000 แหละ 20,000 โล 20,000 โลถ้ามันเริ่มมีเสียงดังก็เริ่มเปลี่ยนได้ ก็โดยอายุโซ่มันก็ 18,000 20,000 โลประมาณนี้แหละไม่เกินนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม